สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับที่ชายแดนไทยกัมพูชา คือมีรายงานด่วนเข้ามาจากกองทัพภาคที่ สอง วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ค่ะ ก็คือเป็นการเกาะติดสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ เพื่อให้เราพอจะเห็นภาพรวมลำดับเหตุการณ์ ตามที่มีรายงานเข้ามาตอนนี้ค่ะ
ครับ เริ่มกันที่เวลาประมาณเที่ยง สี่สิบ นาทีวันนี้เลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด กันยา มีรายงานแจ้งเข้ามาว่า ทหารกัมพูชา มีการใช้อาวุธปืนกลมือ แล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดด้วย ยิงเข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทยครับ
อืม แล้วเหมือนกับว่าเอ่อข้อมูลในรายงานเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นของทางฝั่งไทยเนี่ย เขามองว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นการกระทำที่ฝั่งกัมพูชามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วหรือเปล่า
ครับ คือ คือตามรายงานเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตเรื่องจุดประสงค์นะครับ ว่ายั่วยุให้ทหารไทยเราเนี่ยยิงตอบโต้กลับไป
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเสริมมาอีกนะคะ ในรายงานบอกว่าเหมือนกับว่าฝั่งกัมพูชาเองเนี่ย มีการตั้งกล้องรอไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะบันทึกภาพ
อ๋อ ตั้งกล้องรอเลยเหรอครับ ในรายงานเขาบอกว่ามีคลิปที่อ้างว่าเป็นภาพทหารกัมพูชาตั้งกล้องรออยู่จริง ๆ แล้วเสียงที่ได้ยินในคลิปนะครับ ว่ากันว่าเป็นเสียงปืนจากฝั่งกัมพูชาเอง ที่ยิงมาทางฝั่งไทย
ค่ะ แล้วเป้าหมายล่ะคะ เขาบอกว่ายังไงคะ
เป้าหมายที่เอ่อระบุในรายงานนะครับ คือเหมือนกับว่าจะเอาภาพเหตุการณ์ที่บันทึกได้เนี่ยไปใช้ฟ้องร้องคณะ ไอ โอ ที
ค่ะ แล้วเรื่องมันก็เหมือนมีเหตุการณ์ต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะว่าเวลาถัดมาอีกไม่นานประมาณบ่ายโมงตรง
ครับบ่ายโมง
ค่ะ ฝ่ายไทยได้รับแจ้งจากทางฝั่งกัมพูชาเลยนะคะ ในพื้นที่ตรงข้ามช่องอานม้า เขาแจ้งว่าจะนำคณะ ไอ โอ ที ของฝั่งกัมพูชาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ช่องอานม้าช่วงบ่ายวันเดียวกันนี้เลยค่ะ
โห คือยิงตอนเที่ยง สี่สิบ บ่ายโมงแจ้งเรื่องคณะ ไอ โอ ที
ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อมีข้อมูลอีกนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุยิงปะทะได้ไม่นานเท่าไหร่เลยเนี่ยโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็ออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้ทันทีเลยนะครับ
อือหือ เร็วมากนะคะ
ครับ เร็วมาก แล้วก็ตามมาด้วยแผนจะนำคณะ ไอ โอ ที เข้ามาตรวจสอบพื้นที่นี่แหละครับ
ค่ะ คือพอเรียงลำดับแบบนี้ ทั้งการยิง การเตรียมกล้อง การแถลงข่าวที่รวดเร็วมาก แล้วก็การแจ้งนำคณะ ไอ โอ ที เข้ามาเอ่อในรายงานข่าวฝั่งไทย เขาเลยมองว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยมันมันอาจจะเชื่อมโยงกัน แล้วก็อาจจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้แต่แรกแล้ว
ครับ แล้วทางฝั่งไทยเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีข้อมูลไหมครับ
ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดคือกองกำลังสุรนารีก็คือเตรียมพร้อมเต็มที่นะคะ แล้วก็มีคำสั่งให้หน่วยในพื้นที่เนี่ยสามารถปฏิบัติการตอบโต้ได้เลยตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
อ๋อครับ คือให้ประเมินสถานการณ์แล้วก็ตอบโต้ได้ตามความเหมาะสม
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับผม ก็สรุปสั้นๆอีกทีนะครับ คือวันนี้มีเหตุยิงปะทะที่ชายแดน ตามมาด้วยการแถลงข่าว แล้วก็การแจ้งเรื่องจะนำคณะ ไอ โอ ที เข้าพื้นที่จากฝั่งกัมพูชาอย่างรวดเร็วมาก
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลตามรายงานข่าวล่าสุดที่เราได้รับมานะคะ
ใช่ครับ เรานำเสนอตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในรายงานข่าวด่วนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ แต่ก็น่าสนใจนะคะว่าลำดับเหตุการณ์ที่มันรวดเร็วและต่อเนื่องแบบนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันว่า ในสถานการณ์เร่งด่วนแบบนี้ การสื่อสารข้ามแดน หรือการตรวจสอบข้อเท็จจริงระหว่างกันเนี่ย มันจะมีกลไกหรือรูปแบบการทำงานยังไงต่อไปนะคะ อันนี้ก็น่าติดตามดูจากข้อมูลที่ปรากฏในรายงานข่าวนี้ค่ะ